ฟังให้หน่อยจ้าฟังให้หน่อยจ้าว่าชัดไหม ฟังให้หน่อย ใครฟังให้หน่อยใครฟังให้หน่อย ฟังอยู่ไหม ค่ะฮัลโหล1 2 3 4 5ชัดไหมคะหนูอ่านข้อความ ชัดไหม1 2 3 4 5 FC ช่วยดูหน่อยนะคะแล้วก็ส่งสัญญาณให้ด้วยค่ะขณะนี้ลงเรือนะคะไป เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวลงเรือเยี่ยมน้ำท่วมนะคะโอเค ได้ค่ะ ลงเรือเยี่ยมน้ำท่วมนะคะสำหรับหมู่ที่9อันนี้อยู่เป็นคลองหนองเสือเนาะลองเกตเนาะใช่ไหมคะคลองหนองเสือค่ะโอเควันนี้ลงเรือกับพี่ชายค่ะพี่สมเกียรตินะคะชื่นบางบ้ามูลนิธิร่วมกตัญญูบางระกำพิโลกท่านสจแต้วนะคะสจเรืองรอง สวัสดีค่ะสองหลัง หลังนี้
แจกตรงนี้ก่อนครับแล้วก็ไปเปิด
ดูจะประคองแต่เราก็ส่งยอด อ่ะเบียร์ขึ้น
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
นอนนี่คนเดียว
อ๋อนอนอยู่นี่คนเดียว
อยู่จริงก็อยู่กับป้า
อ๋ออยู่กับป้า
แม่นะ
ขอของเลยจ้า หนูยืนบนนี้ ใช่
ไปนู่นสิ
กล้องไปนู่น
ขึ้นไปข้างบน
น้องไงน้อง
หนูลงไปถ่ายก็ถ่ายไม่ได้ตรงนั้น
อ่ะไม่เป็นไรตรงนี้เขาก็มี จ้ะ ทำกับข้าวอะไรเป็นบ้างปะ ทอดไข่ได้ไหม
ได้
โอเคเยี่ยม โอเคได้เกือบหมดแกงเป็นไหม
เป็นบางอย่าง
โอ้เก่งมากเลยชื่ออะไรครับ
แซมครับ
โอ้ยหล่อด้วยอ่ะชื่อแซม ใช่โอเคโอเคไปมาเยี่ยมนะพี่สสมาเยี่ยม อ่ะฝากไว้ด้านนี้จ้ะ จะ ค่อนข้าง จ้ะโอเคขอบคุณครับ แล้ววันนี้เราเรียนหนังสืออยู่ไหมครับ
เรียนอยู่
ม
2
โรงเรียน หนองคายน้ำป่ะ
อยู่ที่หนองพยอม
อ๋อหนูเรียนหนองพยอมแล้วหนูไปโรงเรียนได้ไหมเนี่ยตอนนี้ ไม่ หยุดก่อนเนาะแล้วก็ประสานคุณครูยังครับ คุณครูทราบยังว่าบ้านน้ำท่วม
ทราบ
อ๋อโอเค ระวังไข่ระวังติดตามงานส่งคุณครูด้วยเนาะจะได้เพราะว่าเทอมนี้เทอมแรกด้วยเนาะโอเคแซมขอให้ เสียงมาแล้วใช่ไหมโอเค อันนี้มันมียาสำหรับเวลาแบบกันน้ำกัดเท้าอะอยู่ในนี้นะจ้ะลองดูแล้วกันนะอ่านฉลากดูโอเคมีมาม่าน่าจะเป็นของโปรดปะ มาม่า <laughs> เขินเขินโอเคไม่แซวละงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวนะน้องแซม พี่พิมพิชาสสจ้ะม.2
อายุเท่าไหร่หนูอายุเท่าไหร่นะ
13แซมเป็นพระเอกหนังได้ตอนนี้ โอ้โห อึ๊บ อะไรนะ ช่างภาพอยู่นี่ อ้าวแล้วเราไปหลังนี้ใช่ไหมโอเค
ทางนู้นป่ะ
จ้ะ ไอ้น้องน้องคนเดียว น้องบอก อยู่กับป้า
แม่อยู่ไหมแม่มารับก็ได้หนูแม่ดีกว่า
เราก็สองคนนั่นแหละ
คือ เขาเดินแต่เราต้องลอยเรือค่ะเพราะว่าขาเราสั่น เราตัวน้อยเราตัวเล็กตัวต่ำพวกนี้เขาตัวสูงไงคนที่เขาพาเราเลย
ไม่ลงข้างพี่นะ
เออ
ได้ไหมลง
เฮ้ยเราลงข้างๆก็ได้เออตรงไหน
ได้ตรงนั้นได้ตรงนั้นได้
เดินเดินแล้วเดินขึ้นมาเลยครับ
อ่ะพี่นำดิพี่ให้หนูทำยังไง หนูไม่ถนัด ใครอ่ะเหยียบรองเท้าเรานะ โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีค่ะมาเยี่ยมนะคะให้กำลังใจค่ะ
ตันยูนะครับ
ทำอะไรทานดีเอ่ย
วันนี้จับได้ใส่ ทอด
ไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มไข่พะโล้ไข่ลูกเขยค่ะสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจนะคะ
เนี่ยเราเลือกเข้าไปแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ หนักไหมพี่หนักไหม จ้ะขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ
มารับเลยได้เอาไปถ่ายรูปใหญ่เลยก็ได้
เออ
ไอ้แหละ
เอาถ่ายไหมถ่ายยัง
ไม่ได้ดูไม่ยัง
โอ้เดี๋ยวไวมากเลย เห็นครบเห็น ได้โอเคมาเชิญค่ะพี่มาถ่ายรูปด้วยกัน จ้าโอเค มาพี่ เรายืนบันไดขั้นที่หนึ่ง แต่นี้ยืน ธรรมดา ส่งกำลังใจให้นะคะดีค่ะ น่าจะนาน
น่าจะเป็นเดือนนะมั้ง
น่าจะเป็นเดือนแล้วพี่เนาะ
เป็นเดือน พอมันเข้ามาแล้วมันออกยาก
ค่ะ เพราะมันไม่มีทางไปแล้วอะเนาะพี่เนาะ
ยิงเขาลงน้ำไม่ได้ยิง
อืม
แล้วใจยัง
โอเคค่ะ
แจกของเลยค่ะ
โอเคไป เริ่มก่อน
บอกทางเดิมครับ
แล้วเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะคะพี่สวัสดีค่ะ
ไฟ
ได้ไหม ได้วิดีโอไหมโอเค ได้แล้วก็เอาละ น้ำกินมั้ง ไปด้านนู้นเลย หันไปด้านนู้นก่อน พี่ระวังลื่นกันด้วยนะ เพราะว่าถนน มันน้ำกองนานพี่ทิพย์มันท่วมได้อาทิตย์นึงยังบนถนนเนี่ย บนถนนเนี่ยมันท่วมนานยังคะเฉพาะตรงบนถนนเนี่ย
อันนี้นานแล้วค่ะ
2 อาทิตย์ได้ไหม
มันเป็นเดือนแล้วมั้งคะคุณทิพ
อ๋อเดือนหนึ่งแล้วจ้ะ
ย์ชุดนี้เขามาก่อนนะหนองพะนางชุดเนี้ยเขาอีชุดแรกมันท่วมก่อน
ตั้งแต่รอบแรกเลย
รอบแรกเลย
แล้วเราก็คิดว่ามันจะไม่มีแล้ว
พอ พอล้นคันคลองมาก็มาถึง
อืม
เนาะ
ตรงนี้แล้วก็เอา
กระสอบทรายกั้นระหว่างตรงนั้นไม่อยู่อะค่ะ
อืม
วัน นี่ก็น่าจะประมาณ2 เดือนแล้ว
เดือนกว่าๆแล้ว
อืม
กว่าน้ำมันจะยุบอ่ะ
ใช่
นี่เดี๋ยวขึ้นฝั่งทางนี้เลยใช่ไหม
ที่ฝั่งนี้เลย เดี๋ยวให้ท่านสสเดินไปก็ได้ตรงนี้
ค่ะได้ค่ะ
ไปแจกตรงนี้
ค่ะ
บ้าน เตาเห
อยู่นั่นใช่ไหม
อ๋อให้ปลดล็อก
เดี๋ยวไปเขาอยู่
ปลดล็อกอะไรเอ่ย
เดี๋ยวให้
ปลดล็อกอะไรเอ่ย
นายเอ็กซ์นี่เหรอ
อ๋อแต่หลังนี้เขาไปรอแล้วใช่ไหม หลังนี้เขาก็ไปรอเราแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็กลับอีกทางนะคะ ขึ้นทางกลับทางแล้วเพื่อที่จะไป
ผมมอบเขาเหรอ
หาเจ้าบ้าน
ไปมอบขึ้นเลย
ไปทางนี้เอ๋รออยู่นี่
ก็
เรือไม่เอาเรือไม่ต้องรอ
ท่านสสลงเลยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะไป
นี่บอกเอนี่บอกเอมาเจอกันบ้านผู้ใหญ่
เรือไม่รอแล้วนะ
ได้ค่ะ
เอา
กดเลย
ให้เขาเห็นชื่อแล้วเขาก็ถ่ายรูป
ครับ
ปึ๊บขอบคุณครับ หนูมีรองเท้าฝากไว้คู่หนึ่งนะ น้องหนูอะ ใช่ไวกว่าเราขึ้นเรือ
เดิน อ๋อนี่เขา ไปที่นู้นแล้ว
เอานั้นเก็บลูก
เสื้อค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวกลัวจะ
มีรองเท้า น้องถอดเสื้อชูชีพ
มีแล้วมีแล้ว มีน้ำมี ทีเดียวทีเดียว ที่เราจะให้หลังนี้ แต่แจกไปแล้วที่นู่นเนี่ยใช่ป่ะชีวิตอะ
ประคองไข่ไว้นะ <laughs> ประคองไข่บอกไข่แล้วเราก็มานี่แล้วเราก็มาเดินลุยน้ำไปทางนี้นะคะเพราะว่ามันจะไวกว่าเรือ พี่น้องก็ออกไปรอเราตรงจุดศูนย์กลางบ้านท่านผู้ใหญ่ศรีนวลนะคะ
มันลึกไหมคะเนี่ย
ก็
โอ้โห
มันต่ำถุงยาบุทำไม
รอค่ะ
น่าจะ
รอบข้างเหรอ ร่วมรองเท้าบูทนั่นน่ะ
มีหลุมหรือเปล่าระวัง
เอาเรือไหม
ระวัง
เออมา
เอาเรือไหมเรือนั่น
เรือน้อยอ่ะ
เรือน้อย
เนี่ยล็อกข้างไปเนี่ยไม่แล้วไม่ค่อยเดินนะเนี่ยเราล็อกข้างไป
มันมีลึกกับพี่
ท่วมพุทธไหม
สรุปแม่
จอสิ
พี่หนูเลยหนู
หน้าโรงพยาบาล
ไปที่นู้นเลยใช่ไหม
ไปบ้านผู้ใหญ่
เอาแบบไปลูกไปไม่ได้ วัวไหลเลย
ได้ค่ะ
ชั่วโมง
แล้วเราก็ต้องเดินไวๆเรา
จะให้ไปประชิด
ขับมาด้านหลังคนมาช่วยถือของ
ลึกไหมเนี่ยทางเนี้ยที่เราจะไปกัน
ทางนี้มันจะลื่นกว่าทางนี้จะลื่นกว่า ระวังลื่นนะ อันนี้มันเป็นคอนเกาะ ล้มไปด้วยกัน
ล้มเองก็ล้มเราก็ล้มไว้ฝากเอาไว้ก็ได้
ฮะคืออะไร
เขาจะดูว่าเราเป็นผู้ประสบภัย พี่เมย์ เลิกหาเกงเลยนะ
เดี๋ยวแชร์ไปหน้าเลย ไปหน้าเลย
เลิกหากางเกงด้วยนะมันถึงแห้งแล้วอ่ะ มีสิคะ
ถึงอย่างนั้นเลยนะ
ไม่เป็นไรถ้ามันเกาะแต่มันอยากไปที่ดี มันดูดไปเจ็บอ๋อ แล้วหม้อถึงนี้ที่
หรือว่าใครเลือดทุกโมระวัง
มันมีคนขีด
ใคร สองชุดหรือชุดเดียว
ไปแล้วค่ะน่ะนู่นขอจอไป
ครบแล้วเหรอ
มีไข่หนึ่งแล้วถุงหนึ่ง
เอาถุงหน้าถุงไปเลยไปตรงนี้ไปเลย
มีแล้วค่ะน้ำมีแล้ว
เหลืออะไร ขาดอะไร
เหลือ มีแล้วครบแล้ว
จ้า เอานะ
สวัสดีค่ะ
ที่เราเข้าไปแล้ว
ครอบครัวค่ะ
จะน่ากลัวเลยเดี๋ยวมูลนิธิร่วมกตัญญู
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ปิงปิง ไม่ใช่
หนึ่งสองสาม
ส่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปอีก
ที่เหลือไปทางนู้นใช่ไหม
เรียนใช่ไหม
ที่นู่นหมดเลยครับไปผู้ใหญ่แล้วไปผู้ใหญ่แล้ว
คนเล็กไม่ใช่ มอะไรคะลูก อ๋อมันก็ รุ่นน้องพี่แซมใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็แจ้งคุณครูแล้วเนาะ
หาปิงไว้แล้วทาน
ต้อง
เรียนสอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับยังไง
โอเคค่ะสวัสดีค่ะเจอกันนะ มาม่าก่อนเลยครับใส่ไข่เลยครับ ข้าวต้มทันอะไรพี่ช่วยเด้อ เราก็ลุยน้ำกันต่อนะคะ โอ้ท่านกำนันแรงดีเนี่ยถือถุงยังชีพหลายถุงเลย ดูร่วมกตัญญูก็แขกน้ำ กำลังอยู่น้ำใจของพวกเรานะคะให้กับพี่น้องประชาชนนะคะชาวหมู่ที่9บ้านทุ่งพัฒนาตำบลคุยม่วงนะคะ อำเภอ
ใช่ไหม
บางระกำค่ะ
โอ้รูปร่างไงกลัวปิงอะเนาะ กลัวปิง หนูก็กลัว เราใส่รองเท้าปุ๊บถ้าเราเดินอย่างนี้นะเนี่ย
อันนี้แสดงว่าน้ำ ท่วมไปถึงที่เด็ก
ใช่ค่ะ
จมน้ำนะ
ใช่ใช่ใช่โอ้ยาวนะไปหลายกิโลเลยค่ะเพราะว่า มันไกลอะค่ะเนาะพี่ดาวันนั้นพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปอย่างไกลเลยถึงว่า2-3
ไกลค่ะ
โล3 โล แล้วมันก็ยาวไป
ไปทางนี้
อยู่
ไปทางนี้
โอ้ ยาว แล้วก็ ตำรวจก็มานะคะพี่แจง ตำรวจก็มาแล้วก็เปียกน้ำไปแล้วด้วย
สพชุมแสงสงคราม
สอพชุมแสงสงครามขอบคุณมากนะคะ
รถจะมีให้ขึ้นตำรวจก็ไม่ขึ้นเลย
ที่ตำรวจก็มาค่ะ
ครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับท่านสสพิมพิธาไทยสมจิตเจริญนะครับดังๆเลยนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวให้ท่านสสนะครับ
อันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของ
ได้พักผ่อนกันสักนิดหนึ่งนะครับพร้อมที่จะ
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องชาวหมู่ที่9นะคะตำบลคุยม่วงนะคะ
พบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวหมู่เก้าของเรา
ก็ทุกคนก็ออกจากบ้านมาเพื่อรอเรานะคะเพราะว่าถ้าเราแจกครบทุกหลังน่าจะไม่ทันวันนี้นะคะค่ำๆก็ยังไม่เสร็จนะคะเพราะเนื่องจากว่าทุกหลังก็จะท่วมเหมือนกันแล้วก็เขาก็ไปซอยบ้างอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้จะขออนุญาตคุยกับพี่น้องประชาชนนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้โบกไม้โบกมือหน่อยนะคะโบกไม้โบกมือให้ด้วยนะคะไปใกล้ๆค่ะไปใกล้ๆค่ะ โบกไม้โบกมือให้หน่อย โบกไม้โบกมือให้หน่อยนะคะโอเคค่ะ ไปค่ะไปถึงน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตตัดไลฟ์นะคะไป น้ำนะคะอันนี้คือหน้าบ้านท่านผู้ใหญ่ศรีนวลนะคะก็
อ้าว
ตอนนี้ก็
อ้าว
การลำเลียง
อ้าว
เฮ้ยกายรู้เลย
เอาไปเลี้ยงเยอะๆจะได้สวยๆ เมื่อกี้ไป
4 5 ชุด
ผู้ใหญ่รวมหนี้หมดเลยไหมคะ รวมหนี้หมดเลยไหม
105ใช่ลงหมดเลย
105เมื่อกี้
ข้าวเหลืองก็ให้
เมื่อกี้
อนุญาตลำเลียงของให้กับพี่น้องนะวันนี้ขอบคุณ
ได้ไหม
เขาไหวไหมเนี่ย
น้ำมันหนักนะ
เอาแค่แถวเดียวเนี่ย
เอาแถวเดียวเหรอ
แถวเดียวพอ
เป็นโชว์ไปเลย
มันเป็นถุงยังชีพเนาะ
แล้วต้องไปส่งยังชีพไปแถว
เอาถุงนั้นไปมาปนกัน
เดี๋ยวระวาง
ลงล่าง
ระวางบนแถวเดียว
งั้นเอาโต๊ะออก เดี๋ยวโต๊ะออกก่อนไป
เดี๋ยวของ
เอาลงมาหมดแล้วแหละ
เอา
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้าน
มา
อ่ะเอาไปโน่น
ถึงแล้วเนาะ
พอทราบเรื่องเมื่อวาน
ระวางล่างแถวเดียว
อ่ะไปช่วยเอาไป
อันนี้ต้องเอาลงไหม
เอาวางไว้
เอาวางให้เต็มก่อน
รถมันจะไอ้น้ำส้ม
เอาแถวเดียวครับ
มันจะรับไหวเปล่า
แถวเดียวอ่ะดัน
แถวเดียวพอ
มันหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะท่วมริมน้ำตอนนี้ แล้วก็
พอแล้วก็บอกแล้ว
ใครนับเนี่ย
ไม่มีใครนับ
ใครนับนะ
แล้วยังให้นับไปเลย
วางตรงนี้
ก็เป็น จมน้ำที่เราสูญเสียนะคะเป็นที่รักค่ะวันนี้ก็ขอไว้อาลัยให้กับน้องที่สวยสวย นิ่งสักประมาณครึ่งนาที ส่งดวงวิญญาณน้อง พรุ่งนี้จะมีการเผาศพน้องที่วัดเนินว่านะคะต้องของใช้สอยก็ต้องเคลื่อนย้ายศพไปที่วัดเนินว่า ตำบลโพอำเภอไทราชจังหวัดสุโขทัยเนื่องจากว่าที่วัดเนี่ยไม่สามารถมีการเผาได้อย่างที่คนเห็นนะคะที่ได้ติดตามไลฟ์สดนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยว ตอนนี้กำลังช่วยกันลำเลียงของ นะคะสำหรับที่ติดตามค่ะเราไปด้านนี้ดีไหมคะให้เห็น ว่าวิวเป็นยังไง
เราจะได้นับไหมนะ จำนวน
ไง หมู่ 6ไง อันนี้ลงให้ครบแล้ว
มันไม่มีใครนับ
นู่นมาแล้วมาแล้วร่วมกตัญญูตัวน้อย กตัญญูตัวน้อย
สองบ้านแรกสามบ้านนี้สี่ห้า
กำลังขึ้นเอาเรือขึ้นมานะคะก็ตาม ก็
เสียง
ในเรือมี
เสียงเบาเสียง
เสียงเบาสงสัยหนูจะพูดเบาด้วยเพราะว่าเหมือนจะเจ็บคอนิดนึงนะคะ เสียงเบาเหรอคะตอนนี้ดังหรือยังเอ่ย1 2 3 4 5เดี๋ยวปรับเสียงให้ดังหน่อยแล้วกัน มันเบาใช่ไหมคะ คือพูดไม่ค่อยเต็มเสียงเพราะว่าแบบ อาจจะเจ็บคอนิดหน่อยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุก คอมเมนต์นะคะที่ส่งกำลังใจมาเดี๋ยวจะฝากไปให้พี่น้องประชาชนชาวหมู่ที่9ได้รับทราบแล้วก็ยังมีหลายพื้นที่นะคะของอำเภอบางระกำซึ่งตรงนี้ถ้าพูดถึงแล้วมันคือลุ่มน้ำยมฝั่งขวาค่ะของอำเภอบางระกำที่มันไม่ได้อยู่ในเขตชลประทานแต่น้ำก็ท่วมพร้อมลุ่มน้ำยมฝั่งซ้ายท่วมพร้อมบางระกำมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ มาให้ได้เห็นความเดือดร้อนจริงๆของพวกเราเรา พี่น้องประชาชนฝากมาบอกว่าเราไม่ได้ชอบน้ำท่วมเพราะว่ามันไม่ได้สุขสบายแล้วก็ลำบากแล้วตรงจุดนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยน่าจะท่วมอีกไม่น้อยกว่าอีก1 เดือนแล้วท่วมมาแล้ว1 เดือนนะคะซึ่งมันก็อาจจะมีน้ำแฉะๆอะไรตอนแรกแต่ตอนนี้มันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าปริมาณน้ำฝนก็ดีแล้วก็น้ำที่ส่งมาจากสุโขทัยก็ดีนะคะก็ ต้องมีการแก้ไข ในระบบการบริหารจัดการน้ำต่อไปค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาเอาของลงกันนะคะสวัสดีค่ะ